สวัสดีครับพี่น้องอสมทั่วประเทศครับ พบกันวันนี้ 2 ทุ่ม 35 นาที 13 พฤษภาคม 2567 แจ้งข่าวพี่น้องอสมครับ 15 พฤษภาคมนี้ครับ โอนเงินค่าประกันอสมแน่นอนครับ รวมโอน 8,000 ยอดเดียวเลยนะครับ เป็นค่าประกันของเดือนเมษายน 67 2,000 และตกเบิกย้อนหลังตุลา66 ถึงมีนาคม 67 6 เดือนอีก 6,000 นะครับ จะรวมกันโอนยอดเดียวเลยนะครับ โอนวันที่ 15 พฤษภาคม 2567 นี้ ข้อมูลนี้ตรวจสอบมาแล้วนะครับ สอบถามข้อมูลไปยังกรมบัญชีกลางแล้ว ก็จะโอนตามนี้แหละครับ จึงมาแจ้งข่าวให้กับพี่น้องอสมได้รับรู้รับทราบ รอรับเงิน 15 พฤษภาคม 2567 รวมโอนยอดเดียว 8,000 เลยนะครับ แสดงความยินดีด้วยนะครับ กับพี่น้องอสมทุกคนทุกท่านครับ สวัสดีครับ